การออกมาเตือนประชาชนไม่ให้ประมาทและให้เตรียมตัว คือหัวใจสำคัญของผู้ที่ดูแลเรื่องระบบน้ำและการคาดคำนวณที่มีประสิทธิภาพ บทความโดย อาจารย์เดชา นฤนาถ ความผิดพลาดจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สำหรับโพสต์นี้ไม่ได้ให้กำลังใจรัฐบาลนะครับ เพราะยังมึนงงอยู่ว่า ปัจจุบันนี้ยังมองไม่ออกว่า ประเทศไทยยังมีรัฐบาลอยู่หรือไม่ เห็นแต่ภาพลุงแก่ๆ ไปสร้างภาพเหมือนเดินสายไปแสดงหมอลำ ให้บรรดาคนเฒ่าคนแก่รุ่นเดียวกัน ออกมาส่งเสียงกรีดกราด เหมือนใครเอาน้ำร้อนมาสาดใส่ ผมให้กำลังใจทีมงาน ฝ่ายราชการที่ดูแลเรื่องระบบการระบายน้ำ การประเมินสถานการณ์ สภาพดินฟ้าอากาศ ทั้งกรมอุตุนิยมวิทยา กรมชลประทาน รวมไปถึงทีมกรุ๊ป ที่พร้อมใจกันออกมาเตือนประชาชน ให้เฝ้าระวัง และอย่าประมาท เรื่องพายุฝน ที่จะเข้ามาในประเทศไทย ยังไงทีมงานกลุ่มนี้ก็มีเครื่องมือตรวจสภาพอากาศที่ดีกว่า บรรดายูทูบเบอร์ที่หยิบแค่เครื่องโทรศัพท์ หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไป มาทำนาย ตามโหมดของการคาดคะเนจากต่างประเทศแบบย่อๆ ที่ย่อมมีรายละเอียดไม่ดีเพียงพอ บางคนถึงขนาดกล้าทำนายว่าพายุอาจจะไม่เข้าประเทศไทย เพราะหากทำนายถูกยอดวิวจะได้เยอะในช่องของตนเองเท่านั้น ยอดวิวเยอะ คนติดตามเยอะ ก็ได้เงินเยอะแค่นั้น แต่ก็แทงกั๊กเอาไว้ด้วยว่า ให้ใกล้ถึงวันนั้นจริงๆ จะแจ้งบอกว่าเกิดพายุขึ้นจริงไหม แบบนี้เด็กอนุบาลก็พูดได้หมดทั้งนั้นล่ะ แค่สองวัน ถ้าจอเรดาร์แจ้งว่าเกิดพายุเข้าจริงๆ ก็เตรียมตัวกันไม่ทัน สายเกินไปเสียแล้ว มานั่งอดครวญตอนหลังก็ไร้ประโยชน์ สำหรับปัจจุบันพายุไม่มีเข้าประเทศสักลูก แถมกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศ ซึ่งปกติแล้วเกือบทุกปี ประมาณกลางเดือนตุลาคม เป็นต้นไป กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะออกประกาศว่าไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว แต่ปีนี้ประเทศไทยยังต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนัก และฝนก็ยังตกหนักในหลายพื้นที่ ไม่ใช่บางพื้นที่ เลิกใช้เถอะคำนี้ ภาคเหนือตอนบนก็เริ่มมีมวลฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากสภาพร่องอากาศที่แปรปรวน ที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่เกิดขึ้นในอ่าวเบงกอล ที่ทำให้ประเทศอินเดียประสบกับอุทกภัยน้ำท่วมอย่างรุนแรงอยู่ในตอนนี้ และอีกไม่นาน อินเดียจะต้องเผชิญกับพายุหิมะตกหนักเป็นประวัติศาสตร์อีกด้วย ร่องมรสุมพวกนี้อันตรายยิ่งกว่าพายุเข้าและออกอย่างรวดเร็ว ในโทรศัพท์มือถือหรือหน้าจอคอมพิวเตอร์ธรรมดาตรวจหามันไม่เจอหรอกครับร่องอากาศของมรสุมต่างๆพายุจากไปแต่ทิ้งร่องอากาศของมวลฝนเอาไว้จำนวนมากไม่ใช่แค่ประเทศเดียวแต่สร้างความเสียหายกระจายไปหลายประเทศ การออกมาเตือนประชาชนไม่ให้ประมาทและให้เตรียมตัวคือหัวใจสำคัญของผู้ที่ดูแลเรื่องระบบน้ำและการคาดคำนวณที่มีประสิทธิภาพหากเหตุการณ์ไม่เกิดขึ้นประชาชนก็ปลอดภัยหากเกิดขึ้นจริงๆก็ช่วยบรรเทาได้ทันให้กับประชาชน ตรรกะบอกว่าอย่าตื่นตระหนกไปมากคือตรรกะความคิดเห็นแก่ตัวอวดดีและมักง่ายเลินเล่อชอบเอาดีใส่ตัวเอง โดยขาดความสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวมและประเทศชาติ คาดว่าพายุที่กำลังก่อตัวจะชื่ออะไรก็ตามจะชื่อหมาเห่าหรือหมาเหล่าก็ตามขึ้นชื่อว่าเป็นพายุแล้วจะเป็นโซนร้อนดีเปรสชันหรือแค่พายุกำลังแรงต่ำไม่มีชื่อก็ล้วนสร้างความเสียหายให้กับประชาชนผู้ที่ใช้ชีวิตประมาทเลินเล่อทั้งนั้น การแจ้งเตือนและเฝ้าระวังจึงเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเป็นหลักปฏิบัติมายาวนานของประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วกันทั้งนั้น ประเทศไทยยังถือว่าประสบกับอุทกภัยไม่รุนแรงหรือน้อยมากหากเทียบกับการเกิดอุทกภัย ในหลายประเทศทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่นั้นความโชคดีไม่ได้เกิดขึ้นอยู่แบบนี้เสมอไป การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกอย่างรวดเร็วและรุนแรงการเกิดภูเขาไฟปะทุเพิ่มขึ้นในทั่วโลกนี่คือหายนะของฝนในรูปแบบใหม่มวลฝนที่เต็มไปด้วยมวลขี้เถ้าพิษเชื้อโรคระบาดและก๊าซคาร์บอนไดจำนวนมหาศาลสารตะกั่วพิษและฝนกรดชนิดรุนแรงที่จะถูกหอบมาพร้อมกับลมพายุที่ลอยออกไปในทั่วโลกและหนึ่งในนั้นที่จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงก็คือประเทศไทยในอนาคตไม่นาน ญี่ปุ่นและอินโดนีเซียล้วนมีการแจ้งเตือนจากการปะทุขึ้นมาของภูเขาไฟหลายลูกทั้งหมดก็ล้วนอยู่ในเขตทะเลแปซิฟิกทางทะเลจีนใต้ที่มีร่องของมวลพายุที่จะเดินทางเข้าสู่เวียดนามลาวเขมรและไทยอยู่เสมอ ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทั้งหมดจะต้องตื่นรู้และตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงไปของภูมิอากาศโลกมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมารอปาฏิหาริย์อะไรอีกแล้วมันเป็นเรื่องตื่นรู้ในการหาวิธีรับมือเพื่อความอยู่รอดของประชาชนทุกคนร่วมกัน ให้กำลังใจทีมงานข้าราชการทุกหน่วย ทีมกรุ๊ป และอาสาสมัครทุกคนครับ ที่มีหน้าที่เร่งระบายน้ำ และเตรียมรับสถานการณ์กับพายุลูกใหม่ ที่กำลังเดินทางมาเยือนประเทศไทยของเรา ที่ต้องทำงานกันอย่างหนักอยู่ในเวลานี้ อย่าประมาท รักษาชีวิตตนเองให้รอดเสียก่อน ของอย่างอื่นสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แต่ชีวิตของเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ขอขอบคุณ บทความจากอาจารย์เดชานฤนาถ ต่อไปเรามาดูสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เขตเมืองนครราชสีมาที่มีแนวโน้มดีขึ้น โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา เริ่มมีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยระดับน้ำในลำตะคอง บริเวณสะพานก่อนถึงโรงพยาบาลมหาราช มีปริมาณลดลงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ซึ่งชลประทานนครราชสีมา ยังคงเดินเครื่อง ผลักดันน้ำ เร่งระบายน้ำในลำตะคอง เพื่อให้เข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็ว สำหรับถนนทางเข้าโรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา ปริมาณน้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง บางช่วงของถนนที่มีน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ เริ่มแห้งแล้ว แต่ยังคงเหลือเพียงแต่บริเวณสี่แยกหน้าโรงพยาบาล ที่ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และจากสถานการณ์น้ำที่เริ่มคลี่คลาย ทำให้ขณะนี้ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสามารถใช้รถยนต์ขนาดเล็ก รวมถึงการเดินเท้าเข้าไปทำงานได้ตามปกติแล้ว ขณะเดียวกันถึงแม้จะมีปริมาณน้ำที่ลง แต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่ยังคงมีระดับน้ำท่วมสูง ที่ชุมชนสำโรงจันทร์บริเวณหลังห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา เริ่มมีระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังคงมีระดับน้ำสูงอยู่ เนื่องจากชุมชนอยู่ติดกับลำตะคอง โดยบางจุดยังคงมีระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตร ทำให้ชาวบ้านในชุมชนยังคงได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการเดินทางออกมาทำงาน ด้านทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานำโดยดร.ยลดา หวังสุภกิจโกศล นายกอบจ.นครราชสีมา พร้อมด้วยรองนายกอบจ.หัวหน้ากองช่างอบจ.เจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องสูบน้ำในการสูบน้ำออกจากภายในโรงเรียนสุรนารีวิทยาหนึ่งที่มีระดับน้ำสูงตั้งแต่ หกสิบ เซนติเมตร จุดต่ำ หนึ่งจุดสองศูนย์ เซนติเมตร จนขณะนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ขณะที่วัดหมื่นวัย ตำบลหมื่นวัย อำเภอเมือง นายโชค ผู้ถนนนอก กำนันตำบลหมื่นวัย ได้นำชาวบ้านในพื้นที่ ต้อนรับดร.ยลดา นายกอบจ.นครราชสีมา และพันตำรวจเอกรัฐศักดิ์สุขเจริญรองนายกอบจ.นครราชสีมาหลังจากได้ร้องขอความช่วยเหลือเรื่องกระสอบบรรจุทรายเพื่อนำมาป้องกันมวลน้ำเข้าท่วมอุโบสถกลางน้ำอายุเก่าแก่กว่าสามร้อยปีสมัยอยุธยาตอนปลายราวสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยมวลน้ำหล้นมาจากลำบริบูรณ์ลำน้ำสาขาลำตะคองเอ่อไหลเข้าบริเวณอุโบสถแต่ทางผู้นำชุมชนและพระลูกวัดได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำพร้อมทั้งนำกระสอบทรายเรียง สองถึงสาม ชั้นป้องกันเต็มที่และมีการสูบน้ำออกเป็นช่วงๆพร้อมคอยตรวจสอบสังเกตระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ให้น้ำเพิ่มระดับเข้าท่วมจนล้นสระน้ำรอบอุโบสถส่วนในพื้นที่โดยรอบมีน้ำสูง หกสิบ เซนติเมตรซึ่งมวลน้ำยังคงทรงตัวพร้อมทั้งนำถุงบรรจุทรายนำไปป้องกันให้สูงขึ้นโดยรอบเพื่อป้องกันอย่างเต็มที่ทั้งนี้ทางพระลูกวัดและมัคคทายกวัดระบุว่าถ้าไม่สูบน้ำออกไม่มีกระสอบทรายกั้นน้ำไหลท่วมโบสถ์เก่าแก่จมถึงหลังคาแน่นอน ส่วนศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายงานสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมว่าจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมขณะนี้ สิบ อำเภอได้แก่อำเภอโนนสูงอำเภอคงเมืองยางประทายสีคิ้วพิมายโนนไทยปักธงชัยสูงเนินและอำเภอเมือง หกสิบสาม ตำบล สองร้อยเก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน หนึ่ง ทน ยี่สิบหก ชุมชน แปดพันสามร้อยสิบแปด ครัวเรือน ทั้งนี้ในเขตเทศบาลนครราชสีมา ยี่สิบสอง ชุมชน ได้แก่ ท่าตะโกพัฒนา บ้านคลองโพ เกษตรสามัคคีสอง เกาะลอย ชุมชนสำโรงจันทร์ หมู่บ้าน วี ไอ พี มิตรภาพซอยสี่ ซอยคุ้มวง มิตรภาพซอยหก หลังวัดสามัคคี บริเวณซอยโรงเจ อบอุ่นพัฒนา บุมะค่า ตะคองเก่า สามสิบ กันยาปลายนา ปลายนาสามัคคี เทคโนวิลเลจ ทุ่งสว่างสาลาลอย มหาชัยอุดมพร เกษตรสามัคคีหนึ่ง ประปาพัฒนา สนามกีฬากลางพัฒนา เพชรเยี่ยม ช้างเผือก ตะคองเก่าเหนือ หลังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ รวม ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ถนนสามสาย สถานที่ราชการสิบแห่ง วัดสองแห่ง ด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมา แจ้งเตือนสถานการณ์น้ำและการระบายน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยยาง อำเภอเมืองนครราชสีมา เนื่องจากระดับน้ำในอ่างสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีระดับน้ำในอ่าง ห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำที่อาจจะไหลล้นผ่านอาคารระบายน้ำล้นขอให้อำเภอปักธงชัยเมืองนครราชสีมาและอำเภอโชคชัยซึ่งเป็นพื้นที่ด่านท้ายอ่างเก็บน้ำห้วยยางแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งริมน้ำและพื้นที่ลุ่มต่ำจะได้รับผลกระทบปฏิบัติตามคำแนะนำเตรียมเก็บของขึ้นที่สูง